โธ่โอ้โถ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 น้อย เอ้า โอ้โห นั่นแน่ นั่นแน่ เออ เออ
มายามเบ็ดรอบดึกกันค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
หมานบ่
แล้วอีกแล้วปลาช่อนปั๊บ
เอาคันแรกแหกหมานมาแล้วรอบดึกแล้วค่ะเนาะ
อะไรคือมัน มันคืออะไร โอ้
ลุ้นกันค่ะลุ้นลุ้นลุ้นเอาติดกอหญ้าเดี๋ยวมันสิหลุดเร็ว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 
โอ้โหตัวใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
อื้อหือ ผู้ลุ้นก็ลุ้นนำอยู่นี่
ใหญ่อยู่แป๊บใหญ่อยู่
โอ้ยบ่อยากเว้าดังเนาะค่ะเอาลุ้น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 
ห่วย ห่วยห่วยห่วย
ได้อยู่เด้อค่ะได้อยู่บ่ได้หลุดเนาะ นี่เด้ค่ะยังอยู่ยังอยู่
โอ้ย ปลาช่อนกลางทุ่งนา
บ่ทันได้เฉลยเด้อค่ะว่าใส่เหยื่อหยังเนาะอื้อหือใส่งามขนาด
โอ้ อ้วนดีจัง ตัวนี้
อย่าปากเพิ่นว่า อื้อ
สิได้ใส่นี่เด้อ
อ้วนดีจัง
คันได้เว้าแล้วก็แฮ่งอยากเว้าดังขึ้นดังขึ้นเนาะค่ะไปหาอยู่หากินกลางคืนมันก็บ่อยากให้เว้าดังเนาะค่ะเนาะ
นั่นแน่นั่นแน่ เหมือนจะยุ่ง
พู้นน่ะเอ้ยคันโน้มเลยอื้อลุ้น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 
โอ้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 โอ
ระวังหลุดโอ๊ย
้ มันหมานมันหมาน
โอ๊ยข้อยก็ลุ้นนำเนาะข้อยก็ย้านแต่หลุดเนาะเอาคันโน้มอีกแล้วอยู่บ่หั้น
ยังไงยังไงคันนี้ยังไง ยังไง อยู่ไหม
โอ้
ไม่อยู่
ทีมงานว่าบ่ให้เว้าดังเนาะค่ะเนาะเอาเซาเว้าเซาเว้าว่าซั้น
โอ้ย โอ้ยเหมือนปลาดุกว่ะโอ้ปลาช่อน มาอีกแล้ว แจ๋วเลย เอา ของบ่วะคือนิ่งแท้
นั่นออกด้วยนะ
เมื่อกี้นวมนวมนวม ของบ่
ปลาอย่างนี้
เข้าค้อน
ตายแล้วมั้ง
บ่เมื่อกี้นวมนวมอยู่ เอา
ตายเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะแป๊บ ทำไม โอ้โถโอ้โถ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  เออจังสี่นะแหม่ ดู ตัวปลา <laughs> โอ้ อ้าวหลุด โอ้
รอบเช้ามายามอีกเนาะค่ะ อื้อหือ ดึงเบ็ดแฮงแฮงค่ะปลาค่อเพิ่นดึงเบ็ดแฮงเนาะ
น้อย
เอา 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 ระวัง ระวัง ระวังหลุด ระวังหลุด ระวังหลุด
เอา
เอาแป๊บ เร็ว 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 โอ้ย สำหรับผู้ที่เพิ่นอยากฮู้เนาะค่ะ ว่าใส่เหยื่ออิหยังเนาะ
บรรยากาศตอนเช้า กู้เบ็ด นะ เอ้า โอ้ โอ้ นึกว่า อุ้ย นึกว่าหลุด
ใส่นี่ สวยงามนะคะ
<laughs> โอ้ย เอา ตัวงามด้วย
เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกับ เฉลยว่าเราใส่เหยื่อหยังเนาะค่ะ อยู่บ้านเนาะ
อยู่บ่
อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอยามเบ็ดต่อก่อนเด้อค่ะ มันจะสวยก่อนเนาะ ย้านเพิ่น
อยู่บ่
ย้านเพิ่นหลุดเนาะค่ะ เสียดายย้านหลุด
โอ้ย
พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปหน้าจะมาเฉลยว่าใส่เหยื่อหยังเนาะค่ะ แล้วก็สรุปผลงานของเฮาเนาะค่ะ ว่าได้หลายส่ำใดเนาะ
มันคือจังสิ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่รับชมเด้อค่ะ
นี่
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อเช้าก็พอได้กินอยู่ เห็นปะ นั่นแน่ นั่นแน่